NBT 11 ทีวีอีสาน
จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็ได้เตรียมการต้อนรับและก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีในกิจกรรมการเก็บตัวนางสาวไทยประจำปี 2565 ค่ะ ที่ห้องประชุมพระมิ่ง ขออภัยค่ะ ที่ห้องประชุมพระมิ่งมงคลมิ่งเมืองศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ นายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุมเตรียมการต้อนรับ และก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีในการจัดกิจกรรมเก็บตัวนางสาวไทยประจำปี 2565 ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 มกราคม 2565 ค่ะน้องเมย์
ค่ะ
โดยมีคุณสุขสำรวยวันธนีกุลนะคะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และก็นายธนูสินชัยสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ และหน่วยงานภาครัฐเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมด้วยค่ะ
โดยกำหนดการเดินทางและร่วมกิจกรรมการเก็บตัวของกองประกวดนางสาวไทย ประจำปี 2565 กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 22-26 มกราคมนี้ค่ะ โดยผู้เข้าประกวดนางสาวไทยทั้ง 24 คน จะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งอารยธรรมสำคัญของจังหวัดอำนาจเจริญ อาทิ การสักการะพระมงคลมิ่งเมือง พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำนาจเจริญ การชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ร่วมทำบุญตักบาตรที่บริเวณเสมาพันปี วัดโพศิลา อำเภอลืออำนาจ การรับประทานอาหารร่วมกับชาวบ้าน กิจกรรมเวิร์กช็อป การทำภาชนะจากใบไม้กับชาวบ้านในชุมชน การประดิษฐ์พานข้าวตอกแตก เพื่อนำไปสักการะพระเหล่าเทพนิมิตร อำเภอพนา เวิร์กช็อปการทำลูกประคบ หยอดสบู่สมุนไพร สักการะพระเจ้าใหญ่ลือชัย และเยี่ยมชมบริเวณถ้ำนาคาเป็นต้นค่ะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญกล่าวว่า การจัดกิจกรรมเก็บตัวนางสาวไทย ที่จังหวัดอำนาจเจริญในครั้งนี้ ถือเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ประชาชนจากทั่วประเทศและทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักจังหวัดอำนาจเจริญมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ